สวัสดีครับ สวัสดีแฟนลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ เอ่อวันนี้ตอนเช้านะครับ จะมาเก็บตก เกมเมื่อคืนนี้นะครับ มาดูว่าฟอร์มนักเตะของลิเวอร์พูลเราจะมีใครฟอร์มดีบ้างนะครับ เริ่มจากโคดี้กักโปนะครับ เกมเมื่อคืนนี้ ทำไปสองประตูนะครับ แล้วก็ วางบอลแม่นยำ สามสิบถึงสามสิบสอง ครั้งนะครับ นับเป็น เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ความแม่นยำในการยิง สี่ถึงห้า ครั้งนะครับ ถือว่า นับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ การเลี้ยงบอลผ่านสำเร็จ สอง ครั้งนะครับ นับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม วางบอลยาวแม่นยำ สาม ครั้งนะครับผม การเข้าสกัด สาม ครั้งครับผม ชนะการดวล สี่ ครั้งนะครับผม แล้วก็ การป้องกัน ห้า ครั้งครับ ถือว่ากักโปลงมาช่วยเกมรับ ฟอร์มก็กักโปสุดยอดครับผม คนต่อไปนะครับ เคอร์ติสโจนนะครับผม ลงมาสกัดบอลหนึ่งครั้ง เคอร์ติสโจนนะครับ แล้วก็ ผ่านบอลแม่นยำ สี่สิบสอง ครั้งนะครับ สร้างโอกาสหนึ่งครั้งครับผม ยิงเข้ากรอบหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ยิงออกนอกกรอบไปถึงสามครั้งนะครับ ยิงไปทำไมทั้งสามครั้ง เออ ไม่เข้าใจ อ่า สร้างโอกาส ที่ พลาดไปสองครั้งครับ ก็คือ เข้าไป ทะลุกรอบเขตโทษไปแล้วยิงไม่ได้นะครับ อ่า เคอร์ติสโจนมีสองครั้งนะครับ ผ่านบอลเข้าไปพื้นที่ เอ่อ สุดท้ายนะครับ หกครั้งนะครับ สูญเสีย ไปสามนะครับผม สูญเสียบอลไปสามครั้งนะครับ การดวล ภาคพื้นดินก็ จากเจ็ดชนะไปสองนะครับผม ฟอร์มเคอร์ติสโจนก็ประมาณนี้ครับทุกคน ทุกคนที่เห็นกันยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ คนต่อไปนะครับผม เคียเอซ่านะครับผม เคียเอซ่านะครับ ฟอร์มส่วนตัวเมื่อคืนนี้ก็ เอ่อ ช่วย ช่วยสกัดบอลหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ส่งบอล แม่นยำนะครับผม จากสิบเอ็ดแค่เก้านะครับ ได้เก้านับเป็น แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ การแย่งบอลสองครั้งนะครับผม แย่งบอลคืนมาสองครั้ง อ่า ก็ชนะการดวลตัวต่อตัวสองครั้งครับ ผ่านบอล สามครั้งสุดท้ายครับ ผ่านบอลจ่ายบอลเอ่อเข้ากรอบเขตโทษก็สองครั้งครับ สำเร็จสองครั้ง สัมผัสบอล สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษสามครั้งครับ สร้างโอกาสสองครับผม การเปิดตัวของคีเอซ่าก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับผม กับสนามแอนฟิลด์ในลงเต็มเกมนะครับผม เมื่อคืนนี้ ออกไปก็ประมาณแปดสิบกว่านาทีนะครับ ถือว่าได้เล่น เต็มที่เมื่อคืนนี้ มาดูคนต่อไปนะครับ คนนี้ก็เปลี่ยนตัวลงมานะครับ แต่ว่ายิงได้หนึ่งประตูนะครับ นั่นก็คือโมซาร่านะครับผม สตาร์ของพวกเรานะครับ ทำไปหนึ่งประตูนะครับ เมื่อคืนนี้ แล้วก็ ส่งบอลแม่นยำไป จากสิบเอ็ดส่งไปเก้านะครับ นับถึงถือว่านับไปแปดสิบเอ็ด แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ วางบอลแม่นยำจากสาม ครั้งก็ วางสำเร็จสามครั้งนะครับผมจ่ายบอลถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับชนะการดวลสามครั้งครับ การป้องกันเกมรับครับซาร่าก็ลงมาช่วยเกมรับได้สองครั้งครับแล้วก็แย่งบอลสำเร็จสองครั้งครับ ถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมครับคนต่อไปนะครับดิโอโก้โชต้านะครับผม คนนี้ก็ ฟอร์มดีสุดยอด วันนี้โชต้าก็ เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับผมทำไปสองประตูครับ วันนี้ ผ่านบอลแม่นยำ สิบแปดครั้ง สำเร็จสิบสี่ครับผมวางบอลยาวก็แม่นยำครับสามจากสามก็สำเร็จสามครับ การป้องกันเกมรับสามครับผม ป้องกันได้สามครั้งครับผม การแย่งบอลกลับคืนมาสามครั้งครับ ถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมครับ ดิโอโก้โชต้าครับมาดูคนสุดท้ายนะครับผม คนนี้ก็นักเตะเอเชียครับผมวาตารุเอนโดครับผม มาดูว่าฟอร์มเขาที่ห่างหายไปนานไม่ได้ลงสนามนานนี่จะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยครับ สถิติของวาตารุเอนโดนะครับผมแม่นยำนะครับผม จากสามสิบห้าครั้งสำเร็จไปสามสิบสามครั้งครับ เขายิงยิงหนึ่งลูกนะครับผมยิงแต่ว่าไม่ตรงกรอบนะครับผมออกนอกกรอบไปหนึ่งครั้งนะครับ สัมผัสบอลสี่สิบสามครั้งครับ แตะบอลในกรอบเขตโทษ ไปหนึ่งครั้งครับวาตารุเอนโดคือสัมผัสบอลอยู่กรอบเขตโทษหนึ่งครั้งที่เขายิงไปครับผมหนึ่งลูก ผ่านบอลไปยังพื้นที่สุดท้ายหนึ่งครั้งครับผม ชนะการแท็กเกิลนะครับผมหนึ่งต่อหนึ่งก็ชนะหนึ่งเลยครับผม สกัดบอลหนึ่งครั้งครับผม บล็อกบอลหนึ่งครั้งครับ แย่งบอลสำเร็จห้าครั้งครับผม การดวลกลางอากาศสองครั้งชนะสองครั้งครับ สุดยอดครับวาตารุเอนโดนักเตะเอเชียนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับทุกคน ทุกคนคิดเห็นกันยังไงนะครับว่า เอ่อตรงไปตามที่ ผมอ่านข่าวหรือเปล่าครับผมถ้ามีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแฟนๆลิเวอร์พูลทุกท่านครับขอบคุณครับ